กระทรวงมหาดไทยมีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับเตรียมพร้อมก่อนการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญครับ กรณีพบจดหมายเชิญชวนลงมติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญและเอกสารบิดเบือนเนื้อหาในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ล่าสุดกระทรวงมหาดไทยทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอกำนันและผู้ใหญ่บ้านเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์นะครับ หลังจากพบเหตุกลุ่มวัยรุ่นทำลายบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงประชามติที่ติดประกาศในพื้นที่ภาคเหนือ โดยกำชับให้จังหวัดและกกตในฐานะผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีครับ แล้วก็สั่งการทุกพื้นที่นะครับเฝ้าระวังจัดประชุมศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อสนับสนุนการทำประชามติในทุกสัปดาห์เพื่อติดตามและรายงานสถานการณ์ นอกจากนี้ให้ติดตามและตรวจสอบข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงความพร้อมของการใช้เว็บไซต์กระทรวงมหาดไทยในการตรวจสอบสิทธิการออกเสียงประชามติ เนื่องจากพบข้อมูลมีผู้พยายามสร้างความสับสนจึงต้องใช้ทุกช่องทางในการสื่อสารและทำความเข้าใจกับประชาชนครับ